สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะ ในเดือนพฤษภาคมค่ะ กับอาจารย์แพทนะคะทำนายด้วยศาสตร์ลูกแก้วเทพเจ้าไอยคุปต์ที่จะมาทำนายเกี่ยวกับเรื่องของดวงความรักของท่านนะคะ ว่าในเดือนพฤษภาคมนี้ ดวงความรักของท่านเนี่ยจะเป็นเช่นไรค่ะค่ะสำหรับท่านที่เกิดในราศีเมษนะคะ ประจำเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ อาจารย์เลือกได้ลูกแก้วของเทพแพนขึ้นมาค่ะ เตือนให้ระวังค่ะ เพราะว่าลูกแก้วของเทพแพนขึ้นมา คุณอาจจะมีเรื่องค่อนข้างอึดอัด หรือเรื่องจุกจิกกวนใจเกี่ยวกับเรื่องของความรักนะคะ มีการกระทบกระทั่งมีปากเสียง และคนรักของคุณก็มักจะไม่ค่อยซื่อตรงสักเท่าไหร่ มักจะทำอะไรแบบมี อะไรแอบแฝงอยู่ตลอดเวลาทำให้คุณต้องคอย สังเกตสังกาแล้วก็คอยตามระแวง เพราะฉะนั้นในเรื่องของความรักคนมีคู่จะเกิดความไม่ไว้เนื้อเชื่อใจกันเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็คู่ครองของคุณก็อาจจะเตลิดหรือว่าติดเพื่อนมากไปหน่อยนะคะ เที่ยวสังสรรค์เฮฮาปาร์ตี้ไม่ค่อยจะมีเวลาให้กับคุณมากนักนะคะ ก็เลยเป็นเหตุทำให้คุณค่อนข้างที่จะเครียดไปบ้างนะคะสำหรับรายที่แต่งงานกันแล้วนะคะ แล้วก็ถ้าหากต้องการอยากจะรู้รายละเอียดเกี่ยวกับดวงความรักของท่านเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถโทรรับฟังได้ที่ดอกจัน 33621 แล้วโทรออก แล้วพบกันใหม่ในเดือนหน้านะคะสำหรับเดือนนี้ สวัสดีค่ะ